เราจะปั่นโอริโอนะคะ เหมือนคลิปเมื่อกี้เลยแต่คลิปนี้เราจะทำเป็นโอริโอปังเย็นนะคะ เราก็จะเทใส่ถังแบบนี้ เป็นโอริโอปั่น ขนมปังเป็นฟาร์มเฮาส์นะคะ มันจะอร่อยแล้วก็นุ่ม เราจะตัดเป็น3ส่วนแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็โรยนมข้นนะจ๊ะ เราจะใส่ไมโลนะคะ ตัวนี้เป็นไมโลผงนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ตามแมคโครนะจ๊ะ 1ซองเนี่ยมันจะพอดีเลยค่ะ ถ้าเราซื้อถุงใหญ่อะมันจะแห้งแข็งไวนะ ทำแบบนี้เลย เป็นปังเย็นโอริโอไมโลดิบนะคะ เห็นไหม พอดี1ซองนะคะ จะมีความฉ่ำมาก ปังเย็นโอริโอไมโลดิบนะคะ ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ ชึบ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะแทนแทนแทน เราจะใส่ป๊อกกี้ไปด้วยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ เมนูนี้สามารถทำขายได้จริงนะคะโอริโอนมสดปังเย็นไมโลดิบนะคะ เป็นเมนูที่ต้าใช้ขายจริงหน้าร้านเนาะ แล้วก็ขายดีด้วย รสชาติที่ให้ไปนี่คือพอดีนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเนาะ เริ่ม
กำลังดื่มเนี่ย
ก็อันนั้นมันเป็น
อันนี้ ล็อกกี้
ป๊อกกี้ไง ลองชิมซิว่าอร่อยไหม
ก็อร่อย
รสชาติเป็นไงลูก
อร่อยไหม
โอเค
อร่อยไหม
อร่อย